สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์ควอนตัมฟิสิกส์สำหรับ Applied Physics ทุกคนนะครับ คลิปนี้มาดูสัญลักษณ์แบบ Dirac หรือ Dirac Notation นะครับ นิสิตคงจำได้ <coughs> ตอนที่เราเรียนควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย Quantum Postulation ข้อแรกเลยคือเราใช้ wave function psi อย่างนี้ใช่ไหมเราศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยผ่านตัว wave function psi ตัวนี้ เราเขียนเป็น psi x แบบนี้นะครับ ใน Dirac การเขียนแบบ Dirac เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเขียนเป็นแบบนี้ เรียกว่า ket นะครับ ket ket ตัวนี้นะ เรียกว่า ket นะครับ <coughs> ถ้าเกิดว่า wave function นั้นมีสถานะหลายอันซ้อนทับกันอยู่ ตัว psi x นี้ก็ <coughs> อาจจะเป็น psi 1อย่างนี้ใช่ไหมครับ psi 2เงี้ยบวกไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้ามันมีจำนวนมากๆ n เลยก็เป็น i ถึง n เขียนเป็น summation แบบนี้ psi i แบบนี้ อันนี้คือ wave function กรณีที่มันมีสถานะซ้อนทับกันมากๆ พอเปลี่ยนมาเป็นแบบ Dirac เขียนเนี่ยเขาจะเขียนเป็นแบบนี้ครับ <coughs> psi เนี่ยก็จะเท่ากับ psi 1อย่างนี้ครับ psi 2แบบนี้ ไปลักษณะนี้ดูเหมือนว่าอาจารย์มันไม่ได้ง่ายขึ้นนะแหมมันมีง่ายขึ้นครับ มันมีวิธีเขียนอีกอันหนึงก็คือเขียนเป็นเมทริกซ์เขียนเป็นแบบนี้ psi 1 psi 2ไปเรื่อยๆ ลงไปข้างล่าง แล้วก็การเขียนแบบ Dirac notation เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับ psi นะครับเขาใช้สัญลักษณ์ตัวอื่นได้ยกตัวอย่างเช่น state A อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น eigenvector เนี่ยเป็นเวกเตอร์ตัวหนึ่งเวกเตอร์ในควอนตัมนะครับ eigen ถ้ากรณีที่จะเป็น eigenvector ก็คือเราเอา operator ใช่ไหมครับ ไป operate บน wave function psi ใช่ไหมครับ ตัวนี้เราได้ eigenvalue ใช่ไหมอันนี้เราได้ eigenfunction พอมาเป็นตัวสัญลักษณ์แบบ Dirac เนี่ยเราก็เขียน h ไป operate บน psi เห็นไหมครับ ก็ได้ e อันนี้จะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์ A อย่างนี้สมมตินะ A state A state B เงี้ยไป operate บน A อาจจะได้แลมตัว eigen value เนี่ยออกมาเป็น lambda A อย่างเงี้ย ตัว A อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า eigen vector ใน Dirac notation เนี่ยก็คือ wave function ตัวหนึ่งนั่นแหละ อาจจะเป็น wave function ย่อย มี wave function ย่อยหลายตัว ยกตัวอย่าง เช่น ถ้าเกิดว่า state A อาจจะเป็น A1 A2 อย่างเงี้ย A3 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้นิสิตสังเกตอีกอันหนึ่งเวลาเราเขียน probability ใช่ไหมครับ ความหนาแน่นของ probability เรามา integrate sin x เนี่ยเรามา integrate ก็เป็น sin x star x ใช่ไหมครับ dx integrate ลบ infinite ถึง infinite ซึ่งเท่ากับ 1 ใช่ไหมอันนี้เป็น postulation ข้อที่ 4 ใช่ไหมเท่ากับ 1 เวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบ Dirac ก็เขียนง่ายๆครับ อันนี้ง่ายขึ้นเห็นชัดเนี่ยเท่ากับ 1 โดยที่ตัวนี้เขาเรียกว่า bra ตัวนี้เขาเรียก bra ไอตัวนี้ ket ใช่ไหมเอามาเขียนต่อกันเขาเรียก bracket bracket เติม c ตรงกลาง bracket เนี่ย bracket bra psi เนี่ย ket psi bra ครับอย่างเงี้ย bracket เรียก bracket โดยที่ไอตัวนี้ก็คืออะไรก็คือ conjugate ใช่ไหมตัว bra เนี่ยก็คือ psi conjugate นั่นเอง conjugate ของ psi conjugate คืออะไรครับ conjugate ถ้าเป็น wave function ตัวเดียวเลย conjugate ก็เป็นการกลับเครื่องหมายหน้าส่วนที่เป็น imaginary part นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนมาทางซ้ายก็แล้วกันเพื่ออธิบายตัวนี้ ยกตัวอย่างใน space นะครับ มี eigenvector ตัวหนึ่งอาจารย์เรียกว่า z ก็แล้วกันนะครับอาจารย์เขียนพลอต2แกน แกนนี้คือแกนที่เป็นจำนวนจริง แกนนี้คือเป็นแกนที่เป็นจำนวน imagine นะครับ imaginary โอเคไหมถ้าอาจารย์ project ลงมาบนแกนจริงสมมุติให้ขนาดตรงนี้เป็น x นะ ถ้า project ลงมาบนแกน imaginary ให้ขนาดตรงนี้เป็น y เพราะฉะนั้นตัว eigenstate ของอาจารย์ตัวเนี้ยมันก็คืออะไรครับ มันก็คือ x บวก iy นะ x บวก iy นั่นแหละนะครับ หรือ z ของอาจารย์นี่ก็คือ x บวก iy z conjugate ก็คืออะไรครับ ก็คือ x ลบเนี่ยสลับเครื่องหมายหน้า i เป็น y ลบ iy นั่นเอง นิสิตลองสังเกตดูครับ กรณี z เนี่ยเราหาแบบพีทาโกรัสใช่ไหมนี่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้น z กำลังสองก็เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองในควอนตัมเนี่ยไอตัว z กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ z conjugate คูณกับ z นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะได้เป็น x ลบ iy คูณกับ x บวก iy คูณตัวแรกก็ x กำลังสองใช่ไหมคูณอีกตัวหนึ่ง x คูณ iy ก็เป็น ixy ตัวนี้ลบ iyx เห็นไหมครับ ตัวนี้คูณตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้าย I คูณ I เป็นลบ1ลบ1กับลบเป็นบวก y กำลังสองเห็นว่า 2 ตัวนี้ตัดกันใช่ไหมครับ ตัวนี้เลยกลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองก็สอดคล้องกับ classical physics ที่เราหามาใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอตัว wave function psi ใน quantum mechanics เนี่ยมันเป็น complex มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้กรณีแบบเนี้ย เวลาเราจะมายกกำลังสองเนี่ยต้องเป็นตัว conjugate เนี่ยเข้ามา คูณเข้ามามันถึงจะกลับมาเป็นค่าที่สอดคล้องกับ ใน classical ที่มันเป็นจำนวนจริงอย่างเดียวนะครับ โอเคเนาะ กรณีที่มันเป็นหลากหลายแบบนี้ A เนี่ย ถ้าเป็น bra A ก็จะต้อง ไม่เฉพาะ เป็น conjugate เท่านั้น แต่ต้องกลับแถวกลับหลักมันด้วย ต้องกลับแถวกลับหลักมาด้วย มันก็จะกลายเป็น A1 star A2 star A3 star อย่างเงี้ย นะครับ กลับแถวกลับหลักด้วย เพราะฉะนั้น bra A เนี่ยก็จะเท่ากับ ket ของ A นะ conjugate แล้วก็ transpose นั่นเอง ตัวนี้เขานิยามเป็น conjugate transpose เนี่ยเขาเรียกว่า dagger โอเคไหมครับ เป็นสัญลักษณ์ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นิสิตที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต้องจำนะแต่ว่ามันสะดวกขึ้นจริงๆ เดี๋ยวอาจารย์คงพาทำต่อไปนะครับ พาทำต่อไป ตัวอย่างที่เห็นชัดนะครับ เวลาเขาเอาไปใช้อธิบาย ยกตัวอย่างอาจารย์ใช้แผ่น polarizer นะ แผ่นหนึ่ง มีการปลดปล่อยแสงเนี่ยทางด้านแกน x ก็แล้วกันนะครับ แสงที่วิ่งมา ถ้ามันมี polarize หลายทิศทางแบบนี้นะ แสงวิ่งมาผ่านไปปุ๊บเนี่ย แสงที่ออกมาก็จะเหลือเฉพาะแกน x เท่านั้นอันนี้ state ตัวนี้นะครับ state ตัวนี้อาจารย์เรียกว่า state A ก็แล้วกัน มีค่าเป็น 1 0 ก็แล้วกัน ทำไมก็แล้วกันล่ะ ก็เช่น z เนี่ยอาจารย์ให้เป็น x กับ y ใช่ไหมก็เป็นคู่อันดับ x y เป็นต้น เพราะตัว a นี่ก็เป็น 1 0 คือ x เป็น 0 นั่นแหละนะครับ state A ถ้าเกิดว่ามีอีกอันนึงเป็น polarizer ในแนวแกน y แสงตัวนี้เดินทางมาปั๊บผ่านเข้าไป คำถามคือแสงที่หลุดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเนี่ย ไอตัว state นี้อาจารย์ให้เป็น b ก็แล้วกัน b เนี่ยเนื่องจากว่ามีแกน y ก็เป็น 0 1นี่เห็นไหม Dirac notation เขียนแบบนี้ คราวนี้เวลาแสงเดินทางผ่าน A ไป B ก็สามารถเขียนได้ว่า A ไป B เนี่ย A ไป B เห็นไหมครับ state A กับ state B แสงเดินทางผ่านจาก A ไป B นี่เป็นเท่าไหร่ แล้วก็สามารถคูณกันได้ A bra A คืออะไรเอ่ย bra A อันนี้เป็นจำนวนจริงอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่ conjugate มันก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมก็ 1 0 นะครับ B ก็คือ 0 1 คูณกัน คูณแบบเมทริกซ์1คูณ0ได้ 0 0คูณ1ได้ 0 จะเห็นว่า A B เนี่ยเท่ากับ 0 เพราะ probability ของเขานะครับ prob นะครับยกกำลัง2เนี่ยก็คือ 0 นั่นเอง เพราะ 0%นะครับ ถ้าเราวาง polarizer ขวางกันแบบนี้ออกมา 0 ก็เป็นไปตาม classical physics ที่เราอันนี้กันนะครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอาจารย์วางตรงนี้กับวางตรงนี้กำหนดให้ state ของตัวนี้เป็น x ก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น state A เนี่ย ก็มีเฉพาะ x ใช่ไหม อันนี้เป็นเฉียงเฉียงก็แล้วกันเฉียงแบบนี้ state C ก็แล้วกัน state C เนี่ย <coughs> state C เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีทั้ง x และ y นะ ถ้า project ลงมานะ ถ้า project เนี่ย แล้วก็อาจารย์ให้เป็นมุม 45 ด้วย x และ y เท่ากันนะ เพราะฉะนั้น C เนี่ยอาจารย์ให้เป็นมีทั้ง x และ y เป็น a 1 1 ก็แล้วกัน ซึ่งในคุณสมบัติเมทริกซ์ a ก็คูณเข้าไปข้างในได้ใช่ไหม a 1 1เนี่ย a 1 1 ก็คือเป็น AA นะก็คือ AA ก็คือ amplitude ของมันนั่นแหละนะครับ C ตัวเนี้ยถ้าจะเอามาใช้เนี่ยเราอยากรู้ว่า A คืออะไรเราก็ต้องใช้ postulation quantum ข้อที่ 4 ก่อน ไอ C ตัวเนี้ยมันจะต้องเท่ากับอะไร มันจะต้องเท่ากับ1 1 นะครับ C ตัวเนี้ยต้องเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น CC นี่คืออะไร ก็คือ A ไม่ต้องดึง A มาข้างนอก CC ตัวนี้ก็คืออะไร AA เห็นไหมครับคูณกับ AA นั่นเองไอ้ตัวนี้ก็ A ยกกำลังสองก็เป็น 2 คิดทันไหม A คูณ A เป็น A ยกกำลังสอง A คูณ A เป็น A ยกกำลังสองบวกกันก็เป็น 2A กำลังสองนั่นแหละ 2A กำลังสองเท่ากับ 1 หมายความว่าไง ก็หมายความว่า A จะต้องเท่ากับ1ส่วน2 square root นั่นเอง เพราะฉะนั้นไอตัว C ของอาจารย์เนี่ยก็คือ 1 ส่วน square root 2 1 1 นั่นเอง โอเคไหมครับ state ตัวนี้นะ คือต้อง normalize มันก่อนนั่นแหละ เพราะว่าเรามี identity อยู่ตรงนี้ว่าทบทวนนะ identity ของเราก็คือตัวนี้ต้องเท่ากับ 1 ความน่าจะเป็นของมันเนี่ยต้องเท่ากับ 1 เอาละตอนนี้อาจารย์ได้ state ออกมาแล้ว state ของ C ก็คือ 1 ส่วน square root 1 1 หรือ เขียนทับเข้าไปในข้างในเลยก็คืออะไร1 root 2 1 root 2 1ส่วน root 2 1ส่วน root 2นั่นเองก็คูณเข้าไปข้างใน คราวนี้คำถามคือแสงที่วิ่งผ่านมาปุ๊บวิ่งไป polarization เนี่ยจากเดิมที่มี polarize ทุกทิศทางมาผ่านตัวนี้ก็ polarize มานี่ แล้วก็ผ่านตัวนี้เข้ามาเนี่ยจะออกมาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปหาดูคราวนี้ เราก็ได้เป็น AC ใช่ไหมครับนี่ AC นะ operate บนเนี้ย AC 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 A A คืออะไรเอ่ย A ก็คือ 1 0 นะครับ C ของเราก็คือ1ส่วน root 2 1ส่วน root 2คูณกลับมา1คูณ root 2ก็เป็น1ส่วน root 2 0คูณ root 2ก็เป็น0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น probability ของ AC prob ของ AC คืออะไรเอ่ย prob AC ก็จะเป็น1ส่วน2ใช่ไหมเพราะ1ส่วน root 2ยกกำลัง2ก็เท่ากับ1ส่วน2ก็คืออะไร 50% นั่นเอง ซึ่งก็สอดคล้องกับ classical physics นะครับ อันนี้แสงที่ออกมานี่แล้วผ่านมุม 45 องศาก็จะได้ออกมา 50% นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการนำเอา Dirac notation ไปใช้นะครับ คลิปนี้ก็หวังจะให้พวกเราจำได้ถึง Dirac notation แล้วก็เอาลองไปใช้ดูนะครับ อาจารย์ก็จะตั้งคำถามว่าถ้าเกิดผ่านจงใช้ Dirac notation เนี่ยเขียนคำอธิบายของแสงที่เคลื่อนที่ผ่าน polarizer ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 เท่านี้แสงออกมาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ